สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูนาวินีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหน่วยชุมชนของเรา ก่อนที่เราจะมาเรียนเด็กๆมาฟังเพลงสนุกๆก่อนนะคะ
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุข
อ่าหลังจากที่เราฟังเพลงจบแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องชุมชนของเรา เด็กๆมาดูนะคะว่าชุมชนของเรามีสถานที่สำคัญในชุมชนของเราอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ ชุมชน community สถานที่สำคัญในชุมชน ที่อยู่อาศัย โรงเรียน มัสยิด โรงพยาบาล สถานีดับเพลิง ตลาด สวนสาธารณะ ต่อไปเรามาดูคนในชุมชนต้องปฏิบัติตัวอย่างไร เพื่อให้ชุมชนของเราอยู่อย่างสงบสุขและเกิดความสามัคคีในชุมชน ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เคารพกฎระเบียบ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องชุมชนของเราแล้ว คุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำนะคะ
ให้นักเรียนโยงภาพที่มีความสัมพันธ์กันให้ถูกต้องค่ะ ดูตัวอย่างของคุณครูนะคะ ให้นักเรียนระบายสีขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลได้ อย่างเช่นตัวอย่างของที่เด็กๆนำไปใช้แล้ว แล้วก็นำมาทำใหม่นะคะ อย่างเช่นขวดพลาสติกที่คุณครูระบายสีให้ดู เราสามารถนำมาทำเป็นแจกันได้ค่ะ ใบงานที่สาม ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย